สวัสดีแม่ออกบองប្អូន จังหวัดศรีสะเกษ គ្រប់ៗគ្នា ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវេលាល្អ ขอเชิญชวน សូមជើញជួលម៉ែឪបងប្អូនจังหวัดศรีสะเกษ មកเที่ยวงานเทศกาลดอกลำดวนบาน ซึ่งจัดตั้งปีวันที่ 12 ដល់วันที่ 16 ខែបង្គន់ នឹងកាល ក៏នឹងកើតការแสดงជាកំណើត วัฒนธรรม พิธีกรรมចាស់ៗของแต่ละชนเผ่า ក៏សូមជើញជួលម៉ែឪបងប្អូន បាននាំកូនចៅមកเที่ยว មកមើលការแสดงสีประเทศสวน ประวัติศาสตร์จังหวัดศรีสะเกษយើង សូមឲ្យគុណความดี ปกปักรักษา ម៉ែឪបងប្អូនจังหวัดศรีสะเกษយើង មកเที่ยวជឿនៗเด้อจ้า
สมาผัวเมียแซมซาย กอนเจ้ากวยเยอให้คุณอะกุได ตะไงแหน่ ตะไงออ ตะไงซ้ำ ให้มันจะเพอกระเดือ จะลมกระเดือ เจ้าเสียวีวีเด้อแซมซาย เขียมออเขียมซ้ำตะไงแหน่ ออนผัวเมียแซมซาย กัวออจาแอม มีประมีเยียงวีวี เพอกระเดือก็มองง่ายเด้อแซมซาย
จุงกะโนมิแซมซาย ที่กูบาเนและกูดาเทาะ กลบนะกลบกะเนียค่ะ ให้กับตัวแทนชาวกุยมาให้ ตะไงเนเจ้าเตียเชิญชวนออนโนมิแซมซายมาให้ บืนเจ้าเที่ยวงานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย กูตีสวนสมเด็จนะคะ นั่นเนี่ยก็ออนแซมซายมาให้เจ้าเที่ยวดาดา ตะไงเนเกิดแกนละครอิงประวัติศาสตร์ เถาะแถมาให้นะคะ ต้นกำเนิดเจียดเกิดของที่ศรีสะเกษ ออนแซมซายเจ้าเที่ยวดาดานะคะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกผู้ทุกคน รวมถึงแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 12 ถึง 16 มีนาคม 2568 ค่ะ ซึ่งงานของเฮานะคะ ในช่วงภาคกลางเว็นก็สิเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ และก็สิรวมอาหาร รวมถึงของโอท็อป ของดีทั้ง 22 อำเภอของศรีสะเกษของเฮา นอกจากนี้ค่ะ ในช่วงภาคกลางคืนตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไป ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ ตระการตาคือเก่า กับการแสดงประวัติศาสตร์ตามรอยบรรพชนของชาวศรีสะเกษของเฮาค่ะ ขอให้ทุกท่านได้ม่วนซื่นกับของดีที่เฮารวมมาไว้อยู่หม่องนี้ เพราะอีหยังอีหยังก็ดีที่ศรีสะเกษ อย่าลืมมากันหลายๆ เด้อค่ะ
เขตแดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตเลิศล้ำ สามัคคี
ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ